สวัสดีครับ พบกับเราครับช่องทรายทอง FAMILY นะครับผม วันนี้ คุณหมอนัทก็บอกว่าให้ ออกมา อยู่ป่านะครับนี่ ก็ได้มาอยู่ป่ากันนี่อุ้ยพี่จ่าหาอะไรนี่ อู้พี่จ่าทำไมได้เห็ดเยอะจังเลยนี่
ได้เห็ดเยอะแยะเลย
ขอฝากเนี่ย
ไหนไหนพี่จ่าขอดูหน่อยครับ อันนี้เขาเห็นยังพอนี่
เห็ดเกลือเห็ดเกลือ
ฮะ เห็ดเกลือแล้วก็
ขอฝากถือเนี่ยอ๋อบ่ได้เลย
เห็ดปวก อุ้ยทรายทองก็จะมาหาเหมือนกัน
จะรู้หาเห็ดซอยเนี่ยว่าบ่เจอเห็ดเลย
โอ้ยอยู่นี่ก็ต่างจากป่าทามบ้านเรานะคุณพ่อเนาะ
พ่อไปไม่ได้เลย
หายหน้าคุณพ่อไม่ได้ครับนี่ก็วิ่งตามนะครับ
แกเจอเห็ดบ่ บอกยังอ่ะเห็ดอยู่ไหน
ไอ้มุ้ยเรานี่
เห็ดอยู่ไสแหลม
หมอให้มาเล่นปลานั่น
มันเหยียบจนมุนเลย
หมอนัทบอกให้มาอยู่ป่าหน่อยมาเล่นป่าหน่อย
อย่ามา มันเห็ดมุนหมด
คุณแม่ก็กินเครือแล้ว ได้เครือกินไปเผือกคุณลูกด้วยคุณแม่เออ
ไม่ใช่นะครับเดินไป
ได้อยู่
เกือบ20 นาทีนะครับผม
ได้อยู่เห็ดของไข่
ตาปลา
เดินไปประมาณ 20 นาทีนะครับ
ตาเด็กหน่อย นี่
โอ้
อู้
เกียร์มันทาย
โหคันมือเว้ย
ดอกใหญ่จังเลย
ในท้องหาเห็ด
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น ให้พี่เจถ่ายให้ FC ดูก่อน
ขอคือเนี่ย คือบ่ได้ไหมผมมันคัน
ดูครับผม
เด็ดดีครับเรา
อันนี้เรียกว่าเห็ด
เขาไข่น้อยนั่นดอกนึงอ่ะ
เห็ดข้อไข่
นี่พี่จ้าดอกนึง
เด็ดเด็ดเลยเด็ดเลยขอไปเด็ดเลยอันไหนคะเด็ดอันนี้
ระวังตาทองมาหาตัวปากพุ่งอยู่เลย เห็ดเขากินมืดบ่ยาดอก จ้าได้ยัง
นี่ก็มี พ่อเสือกับ บุญหลายมาด้วยครับ หาเห็ดเหมือนกันครับนี่
มาเยี่ยมทรายทอง
มาเยี่ยมทรายทองครับ
คือดอกเห็ดคือมันชอบหากินเลย
อู้นี่ดิ
ไหนอื่น
อู้
เนี่ยหน้าตาของเห็ดคือมันชอบเจอเหรอวะ
อันนี้เห็ดปวกบ่นี่ นี่ดอกนึง นี่พี่จ้านี่
โอ้ยสลัดคักสลัดเนี่ย
อันนี้กำลังตุ่มเลยนี่
เก็บไว้พี่แก
เก็บเลยเก็บเลย
ตาดีๆตาเด็กน้อยดูใต้ใบไม้ไหมมันจะอยู่ใต้
หาเห็ดกันแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปหาเห็ดกันแล้ว
พ่อสร้างพ่อสร้างหาเห็ดพ่อสร้าง
คนหมัน
เก็บบัก
วิธีคนหมันครับวันนี้
เบิดหลายเลย
พี่จ้ามันมาอยู่ดอกในร่องน้ำ
นะ
เขาเก็บเห็ดมันฟูตัวนี้นึงเย็น
ในมันผูก เรื่องที่ว่าเขาบอกนะ
มาแล้ว
ทองมาหาเห็ดแล้วหายเลยหมุนมีตัวเลยเจ้า
อุ้ย
เวทพอดี
อะไรนี่
ไอ้
มาหาเห็ดทรายทองมาหาเห็ด
เอาไปกินวะล่ะ ฮะกินเห็ดวะ กินเห็ดวะ อุ้ยมีเสือดอก
ใส่ใบไม้นะใบไม้หา ทรายทองมาช่วยพ่อหาเห็ดด้วยโอ้โหเก่งจังเลย
โอ้โห
พ่อให้หนูมาพักผ่อนทำไมไม่พักผ่อนแล้ว บรรยากาศดีจังเลย
ดูใจอยู่อ่ะ
เมื่อคืนฝนก็ตกครับเมื่อคืน
ได้นะ
พ่อเห็นยังอีกเดือนนี่
ไหน
นี่แม่เหลืองเหลือง
จะไป
นี่แม่พ่อ
ได้เฮ็ดบ่ดิ
นี่แม่พ่อมันคือเห็นหยัง
โน่นโน่นหนึ่ง
พ่อเห็นหยัง
โอ้ย
บ่อย่าเห็ดเมา
ฮะ
อย่าเห็ดเมาอย่าเห็ดเมา
เลยวะ
นางเสียงว่ามันบ่แม่นเห็ดเมา
แต่เฮ็ดหยังเบิ่งครับ
โอ้มันเทียนอยู่
ก่อน
เย้บัว
ทรมาน มันเหลืองแดงๆ
เกี่ยว
มันกูคนเทียนนี่แล้ว
แต่ว่าลุงยางหนีมันสิบ่หนีบ่มันสิบ่ห้อง
บ่ได้ไปใช้แล้วครับอยู่นี่เลย
อ๋อมาเล่นนี่ซิ
เอามานอนน่ะมันนอนนี่ เห็ดบาปมันแม่นบ่ได้นอน ดีตัวมีพื้นที่จังซี่มันก็ใครแน่อยู่
ที่เขาไอ้
อุ้ยมาอีกแล้ว
ไปแล้ว
ครับ
แต่ก่อนเขาบ่ได้เปิด
โอ้เขากำลังเปิดบ่ครับ
ไปสวัสดีกล่อง
ครับ เขาว่ามีค่าใช้จ่ายด้วยนี่ ไปบาทเฮาเขากิโลละ10
นี่ใส่ถุง
บาท
ใส่ถุง
อะไรครับ
ไปบาทเฮามีกิโลละ10 บาท
อย่าเบียดมา
กิโล10 บาท
เพิ่นเอากิโล10 บาท
อ๋อ
ค่าเดินทาง
แต่มันมีอันนี้อยู่มีแม่เขาไอ้ครับผม
กลับไปคืนเลยกลับไป
เฮ้ย นี่หลาย เต็มเลยดิ
เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน
บักไส้ทอง
เห็นคนนั่งไว้
บักไส้ทอง เก็บเห็ดก่อน
บักคำน้อย ตัวแม่ตัวแม่
เอาตัวแม่บ่
ไม่หลายใช่ไหม
เออจิบปุดปุดเจ้า
โอ้ยเดินตามคุณพ่อต้อยๆนะครับ
หาเห็ด หาเห็ดซอยบุญหลายอีกโอ้ใส่ทอง
จะทำมึงหมา
เกี่ยวบ่
นอนไปไปนอนไป
มันนอนไปนอนอยู่คุณไป
นอนไป
อู้ดีหลายแต่ไม่มี
ติดพ่อ
มีน้ำด้วย น้ำบักเล็บแมวนะครับ
วิ่งตามสูตรเลย
นี่ครับน้ำบักเล็บแมวครับ
นี่ตัวนึงอู้ดิ
ได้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 
จ้ามันอยู่โน่นนี่เลยนี่โน่น ค้นหาหมดหมด
อู้สองดอกเลย
อยู่ใส่ใบใหม่
อู้ อู้ อู้
ปวดกินไปแล้ว
ลุ้นไปจัดการลุ้น
เอ้า
ต้องหาเห็ดเลย
ทองก็มาหาเหมือนกัน
ตัวอย่างมากหลาย
เอ้าแม่ก็มาคือกัน
แต่ทอง
เฮ้ย
วัน
มาหาเห็ด
นี้มาหาทรายทองแต่เรามาเจอเห็ดนะผมเราก็เก็บเห็ด
ยังหลายลูกหลาน ไป ให้ท่อง กระโดดที่ได้หลายเลย
อยู่ใจเด้อ
นี่นี่นี่
ไหน
นี่ไหม
นี่พ่นนี่หามันระเบิดเลยนี่
บอ
นี่ไหมสองดอก
อู้นี่เสือนี่นี่คุยพี่
ไหนเอ้ย
โอ้
ยี่เนี่ย
มันกำลังสิปูนะข้างบนนะ
นี่ เบิ้งไปเลย
ก็ต้องเคลียร์น้ำใบใหม่นะนวลนะ
โจโคเยเค
เอาคุณแม่ก็มาเหมือนกัน
บุพกยังพ่อยัง
คุณแม่ก็มาหาเหมือนกัน
ถือมาทั้งแม่ทั้งลูก
เอาแม่กับมาบัดนี้แม่หาเห็ด
เอาตอนเหนียวมัน
อยู่ใส่ใบตองเนาะ
ฮะ
อยู่ใส่ใบตองตุ่มพอดีเลย
คือบ่เก็บเห็นมันปลูก
นี่นี่ลายนี่
ไหน
นี่ดอกนึงนั่นดอก
ระวังเหยียบเด้อตัวเห็ด
ยี่จริงคือ
แล้วกันนั่นอีกดอกนึงสองดอก
นี่บ่
เก็บไว้
เอาปลามาไปใส่นี่
เห็นบ่
เก็บจะมือ
โอ้ย
เดี๋ยว
นี่มันปากกาล่างเลยอันนี้
เปิดใบ
ไม่ยัง
พออยู่มันหลายเลย
เออเสียเดียว
ไหนพ่อหนูอยู่ไหนบ้าง หาพ่อไหม
อันนี้อีกสองดอกนะ
นี่ดอกนึง
หาพ่อแล้วครับ
อู้นั่นดอกนึง
นี่สองดอก
ไหนพ่ออยู่ในอุ๊บไปหาพ่อ
แล้วดอกเดียว
มายัง
สองดอก
ตามของมาหาเห็ดอีกแล้ว มือหน้ามาหาเห็ด โอ้
นี่ คุยซะด้วย
หาเห็ดหาเห็ดช่วยพ่อมีที่จ้า เชื่อนี่ดอกเลย ของเทเลย
สูดังกึกกึก คุยหน่อย ยายเก็บขวดโออิชิออกหน่อย
เที่ยว ไอ้ทองหาเห็ดช่วยพ่อแล้วใส่ทอง
หนูแค่จะไม่ใช่ลูกแล้วหนูแค่จะเป็นลูกไอ้
นี่ยัง อีเกียเตะดอก จ้าคือแล้วตา
หนูเทพจะไม่ใช่ลูกช้างแล้ว
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
เปิดได้ดีไหมมองได้มันออกมันคือวน
อู้ขาคอ
น้ำออกมาน้ำ
เขางานมาสบู่เลยว่าโตสูงไง
กันได้หลาย
เอ้ยน้ำบักท่านหลายน้ำนางเอ้ยมา ไปหาแต่งามได้น่ะ
ยืนไม่แจ๊ะ
โอ้สิรอมัน
บอกว่า
เออจุดมันเคยออกมา
ตาม ลูกสมุนลูกสมุน
เจ้ากระดอก
เออแลน
ติดเป็นเงาคุณพ่อแล้วครับ
คุณแม่คิดถึงลูกแล้วนะ
เพราะภาคกับเฮียนบ่พอ
น้ำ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 
โอ้เจอเห็ดอีกแล้วไหม ตกแอบเสียชีวิตเลย
ในคุณพ่อไหนขอดูเห็นครับ โอ้
ปลาทรายทองมาเข้าป่า
ในของพี่จ่า
ไม่มี
เอาให้พ่อเราหมดแล้วบ่
พี่จ่าขี้เกียจถือ ถูเพลินไปหน่อยทรายทอง ดียังนึกได้ยังยกขึ้นนะ เกือบได้ไปเอามีดมาบักออกแล้วเยอะเลย
เกือบได้ไปตัดต้นไม้ทิ้งแล้ว
เที่ยวไปตาย
โอ้
แรก ออกมาแดดนะตากแดด
ไปอาบแดดหน่อยไหม
โอ้เห็ดเน่าอีกแล้วแม่
เมื่อคืนครับอู้นอนแทบไม่ได้แล้วครับเมื่อคืน ยุงเยอะมาก
ก็จะให้นอนตอนกลางวันนี่แหละ
นี่นะครับคุณพ่อว่าจะพามาป่าแล้วว่าจะให้ น้องนอนครับ แต่ก็ไม่นอนนะครับนี่
แปลกที่ แปลกที่อยู่พี่เกีย
อะไร
แปลกที่ แปลกที่แปลก
อ๋อมันแปลกที่นะครับ
เออก็
เหมือนกับน้องทรายทองไปเที่ยวทำนะครับก็ไม่ได้นอนครับแต่ต้องมานอนที่คอกนะครับ
ไม่ได้
มันแบบชินอยู่แต่กับการนอนแบบนี้นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ที่อยู่ดีก็จะมี
ตาม
ทำไมบ่เหยียบเลย พอเจอบอเขาเห็นเลย
หาพ่ออีกแล้ว ไปเดินชิวเลยครับนี่
พี่จ้าพาน้องหาเห็ดอวดกันมาพี่จ้าออกมาพี่ ตามพี่จ้าแล้ว
กลับมาเลย
อยากกลับไป
อย่ากลับไปนอนอยู่ปุ่นปะ
คุณ
เอาเดินตามทุกคน
ก็ยังนอน
ไม่เป็นไร
นี่คุณแม่
บอใช่คนละหายเลย อยู่ซ้ายนอกมันนั่นน่ะที่เห็นมาอยู่
หากินน้องพ่อเห็นอะไรบอกพี่น้องว่าโอ้ยคอยกินจะมาจะมา
เอ๊ะ
พ่อนะเขาถามว่าได้บ่
แม่กำลังคัน หาแม่หนูวะ
<laughs>
มาหาคุณพ่อไม่กลัวคุณพ่อพาให้หมอฉีดบ่ โดนไปแล้วพี่เจียเอ้ย2 เข็มอีกแล้ว
วันนี้โดนอีกแล้วครับ
ข้างเดียวเลยข้างนี้โดน3 เข็มเลย สู้สู้สู้หนูสู้
วันนี้โดนไปอีก1เข็มใช่ไหมคุณพ่อ
2
2วันนี้โดนไป2เข็มนะครับ โดนแต่เช้าเลยครับ
รักษาควบคู่ไปเลยทั้ง หมอวิทยาศาสตร์และหมอไสยศาสตร์
อ๋อรักษาควบคู่กันไปนะครับ
สิ่งลี้ลับมองไม่เห็น
ทั้งไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับเนี่ย
ทุน จ้าไปวะ
ไปไหน
เก็บเห็นน้ำเขาวะพุ่น คุณ
อุ้ย วัดเจ้า
<laughs> เกียร์ไปต่อแม่ตาดีๆจักหน่อยไหม
ไม่อยู่เป็นเพื่อนแม่เลยทรายทองนี่ อยู่กับพ่อดีกว่า
มันจะมองเป็นตะมัดเลย
ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบคลิปหาเห็ดเพียงเท่านี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้า FC ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับผม
ครับเป็นกำลังใจให้น้องทรายทองด้วยนะครับผม
หายเร็วๆแล้วหนูเด้อ
ให้หายเร็วๆเด้อ
วันนี้ฝนไม่ตกหมอให้เข้ามาได้
ขอบคุณครับ